สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับอย.เตือนพี่น้องประชาชนหน้าร้อนนี้ก็ควรที่จะเลือกบริโภคน้ำแข็งอย่างปลอดภัยซึ่งก็อาจมีการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์และก็ทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วงรวมถึงอาหารเป็นพิษได้ทางด้านนายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุลซึ่งท่านเป็นรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้มีการกล่าวว่าในช่วงของฤดูร้อนนี้พี่น้องประชาชนมีการบริโภคน้ำแข็งเป็นจำนวนมากซึ่งจากการตรวจติดตามรวมถึงการประเมินสุขลักษณะของสถานที่ผลิตน้ำแข็งในเขตของกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องก็พบว่าสถานที่ผลิตน้ำแข็งผ่านเกณฑ์การผลิตอาหารที่ดีหรือว่า GMP ตามกฎหมายนะครับและจากการที่มีการเฝ้าระวังความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์น้ำแข็งไม่ว่าจะเป็นทั้งชนิดบรรจุในภาชนะปิดสนิทรวมถึงน้ำแข็งชนิดที่มีการตักแบ่งหรือว่ากดจากตู้จำหน่ายโดยที่มีการสุ่มตัวอย่างตรวจวิเคราะห์ด้านจุลินทรีย์ด้วยชุดทดสอบเบื้องต้นจากแหล่งจำหน่ายในบริเวณชุมชนก็อย่างเช่นตลาดนัดตลาดสดร้านสะดวกซื้อสถานีขนส่งสาธารณะสถานีรถไฟและก็สนามบินเป็นต้นในเขตของกรุงเทพจำนวนอยู่ที่53รายการเป็นน้ำแข็งชนิดที่มีการบรรจุในภาชนะปิดสนิทจำนวนอยู่ที่37รายการพบว่าได้มาตรฐานทั้งหมดนะครับส่วนน้ำแข็งชนิดที่มีการตักแบ่งหรือว่ากดจากตู้จำหน่ายจำนวนอยู่ที่16รายการพบว่าไม่ได้มาตรฐานจำนวนอยู่ที่13รายการและก็ผลจากการตรวจวิเคราะห์น้ำแข็งทั่วประเทศจาก12เขตบริการสุขภาพพบว่าน้ำแข็งจำนวน210รายการได้มาตรฐานจำนวนที่152รายการหรือว่าร้อยละ 72.38 และไม่ได้มาตรฐานนะครับจำนวนอยู่ที่58รายการหรือว่าร้อยละ 27.62 ทั้งนี้นะครับทางอย.ยังคงดำเนินการตรวจสอบเฝ้าระวังอย่างเข้มแข็งและพัฒนาทักษะมาตรฐานการตรวจสอบสถานที่ผลิตของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยการฝึกปฏิบัติงานไปพร้อมกับการปฏิบัติงานจริงรวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้กับผู้บริโภคและก็ผู้จำหน่ายในการเลือกซื้อรวมถึงการจำหน่ายน้ำแข็งอย่างถูกวิธีเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้บริโภคนะครับและก็นอกจากนี้รองเลขาธิการก็ยังได้มีการกล่าวต่อไปว่าการเลือกซื้อน้ำแข็งควรที่จะเลือกที่มีภาชนะบรรจุสะอาดและปิดสนิทแน่นหนาไม่ฉีกขาดน้ำแข็งต้องใสสะอาดไม่มีคราบสีหรือว่ากลิ่นที่ผิดปกติไม่มีฝุ่นผงหรือว่าสิ่งแปลกปลอมในก้อนน้ำแข็งมีการแสดงฉลากภาษาไทยรวมถึงมีการระบุรายละเอียดของชื่ออาหารเลขสารบบอาหารในเครื่องหมายอย.
ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต น้ำหนักสุทธิเป็นกรัมหรือว่ากิโลกรัม และต้องมีข้อความว่าน้ำแข็งใช้รับประทานได้ด้วยตัวอักษรสีน้ำเงินสำหรับการเลือกซื้อน้ำแข็งบดหรือว่าน้ำแข็งหลอดที่ตักแบ่งหรือว่ากดจากตู้จำหน่าย หรือว่าเสิร์ฟตามร้านอาหารที่ไม่มีฉลากนั้นนะครับ เนื่องจากในช่วงของฤดูร้อนนี้ โอกาสที่จะเกิดการปนเปื้อนจากเชื้อจุลินทรีย์มีมากขึ้น ผู้บริโภคควรที่จะหมั่นสังเกตลักษณะของน้ำแข็งที่จะบริโภคให้มากขึ้น รวมถึงสถานที่เก็บรักษา และก็ภาชนะที่บรรจุต้องสะอาด และในส่วนของผู้จำหน่ายควรที่จะมีวิธีการตัก และก็เก็บน้ำแข็งอย่างเหมาะสมก็อย่างเช่น การเก็บในภาชนะที่สะอาด มีการล้างทำความสะอาดภาชนะอย่างสม่ำเสมอ และการไม่แช่สิ่งของอื่นร่วมกับน้ำแข็งที่จะบริโภคเป็นต้น หากอย.มีการตรวจพบผลิตภัณฑ์ที่มีการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมาย โดยที่จัดเป็นอาหารผิดมาตรฐานต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาท และจัดเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากผู้บริโภคพบผลิตภัณฑ์อาหารที่ไม่สะอาด ไม่ได้มาตรฐาน สามารถที่จะร้องเรียนได้ที่ทางสายด่วนอย.เบอร์โทร 1556 หรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาแจ้งมาบอกมากล่าว ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกัน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.